ถ้ามีผู้บ่าวไทยมาจีบหั้นนะ แบบมาลมแบบเป็นจริงเป็นจัง หนูสิเอาบ่ สบายดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน พบกับช่อง PANY Channel อีกแล้วจ้า มื้อนี้กลับมานั่งอยู่เถียงนาคือเก่า ตะเว็นตกดินมายามแลงด้วย แน่ๆ นี่ เขาเจ้าเอิ้นว่า บ่แม่นกะเจ้าหนูนี่แหละ <laughs> ขั่วหมี่ ขั่วหมี่ใส่ตอนเลือด ถั่วงอก แล้วก็หมากเผ็ดแห้ง นี่ หนูเอามาต้อนพี่ต้อนน้องจานใหญ่ๆ เป็นตาแซ่บบ่ อื้อหือ ขั่วหมี่กับหนูอันใดเป็นตาแซ่บ ขั่วหมี่กับหนูอันใดเป็นตาแซ่บกว่ากันเนาะ งงแม่นบ่ หัวหยัง แต่ละมื้อแต่ละวัน เขาเจ้าเอิ้นว่าหยังเกาะ วัน ร้อยวันพัน เอ้ย บ่แม่น วัน
หนึ่งวันพัน
หนึ่งวัน หนึ่งวันพันเรื่อง ก็แต่ว่าสิ อันนี้เด้อ เริ่มแรกแหกหมาน หนูก็สิกินตับ นี่ โอ้ย หนูสิเว้าสู่ฟัง มีคนถามหนู คำถามตัวนี้มีหลายเลย มีหลายกว่า 20 คำถามที่เขาเจ้าถามว่า ถ้ามีผู้บ่าวไทย โอ้ หนูขออนุญาตใช้มือเด้อ ถ้ามีผู้บ่าวไทยมาจีบหั้นนะ แบบมาลมแบบเป็นจริงเป็นจัง หนูสิเอาบ่ หนูสิลมบ่ หนูสิเปิดใจบ่ หนูบอกเลย หนูบ่เคยปิด หนูเปิดตลอด เปิดใจตลอด แต่ยังบ่มีคนมาจีบ ส่วนหลายมันจะมีแต่ถาม มีแต่ทักมาถาม มีแฟนหรือยังครับ บัดหนูตอบไปว่า ยังไม่มีค่ะ มิด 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 ไปเลย บ่ตอบ <laughs> แล้วก็มาถามหนูอีกว่า เป็นแฟนกับพี่ไหมครับ ก็บ่ถามเลย มีแต่ว่า มีแฟนหรือยังครับ หนูตอบว่า ยังค่ะ มิด จนเท่าเดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ตอบกลับมา คือบ่ถามหนูต่อว่าเป็นแฟนกับพี่ไหมครับ ซี้นะ หนูก็สิแบบ จะดีเหรอคะ ซี้นะ ให้โอกาสหนูหลิ้นโตเลยเด้อ ตอนนี้ แล้วบัดนี้ หนูสิเว้าสู่ฟัง หนูบ่ฮู้ว่าการลมกัน แบบผู้บ่าวลาวสาวไทยนี่นะ มันต้องแบบอิหยังจั่งใด มันสิคือคนลาวลมกันเองบ่ เพราะว่าหนึ่งมาระยะทางมันก็ไกล เพราะว่าหนูก็บ่เคยลมคนอยู่ไกลหั้นนะ แบบว่าอยู่คนละฟากฝั่ง ฟากประเทศ หัวใจมันก็สิแบบสิเหงาบ่ เฮาเองสิอดความเหงาได้บ่ ซี้นะ หนูหั้นนะ หนูย้านอันเดียว ย้านแบบว่า ແບບ ຄືສົມມຸດວ່າລົມຜູ້ບ່າວໄທເນາະ ໜູຢ້ານນະ ໜູຢ້ານເຂົາເຈົ້າຕົວະໜູນະ ໜູແຮ່ງເປັນຄົນຂີ້ຫຶງຂີ້ຫວງ ໜູບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ ໜູນີ້ນະ ต้องให้หนูเห็น หนูฮู้หนูเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮ็ด สิแก้ไขจั่งใด เอา สมมุติว่าพวกพี่เป็นแฟนหนู สิเฮ็ดจั่งใด เอา พี่จะบอกหนูว่าจั่งใด สมมุติว่าเราเป็นแฟนกัน หนูสิว่า ถ้าพี่เว้าว่า วันนี้พี่ทำงานต่างจังหวัดนะครับ คงไม่ได้เล่นโทรศัพท์นะครับ หนูสิแบบ ระแวงเด้บัดนี้ อยู่ไกลเด้ มันบ่เห็นเด้ ว่าแม่นแท้บ่แม่น แม่นบ่ล่ะ หนูก็คือสิระแวง คิดหลาย น้อยใจ แต่ว่าคันแบบว่าเป็นแฟนกับหนู หนูแบบว่าสิมั่นใจ หนูก็แบบว่า เออ พี่สิไปไสก็ไป แต่พี่ต้องโพสต์รูปหนูก่อนซี้นะ <laughs> เพื่อความมั่นใจ เพราะเราอยู่ไกลเด้แม่นบ่ เราก็แบบว่า เออ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้คนรู้ว่าพี่มีแฟนแล้ว พี่มีหนูเป็นแฟน จั่งซี้หั้นนะ หนู ไม่งั้นล่ะ ไม่ได้นะ น้อยใจนะคะ หนูบอกเลย แต่ว่าหนูเฮ็ดกินเป็นนะ หนูเฮ็ดกินแซ่บได๋ อยากลองกินบ่ คันอยากลองฝีมือหนูต้องมาเป็นแฟนนำหนู เฮาจะสร้างอิหยังเกาะ ฮักริมฝั่งโขงไปนำกัน หนูก็อยากแต่งงาน แบบว่า ลองแต่งงานไปอยู่ฝั่งนั้นว่า ปกติเนาะ คนส่วนหลายจะคิดว่า อิหยังเกาะ อิหยังเกาะ ประเพณีมันบ่ต่างกันหลายแม่นบ่ เออ หนูสิเว้าต่อ หั้นแหละ หนูอยากไปเฮียนรู้วัฒนธรรมเพิ่มเติมเด้ หรือว่าพวกพี่ก็มาเฮียนรู้วัฒนธรรมอยู่บ้านหนูเพิ่มเติม เฮาก็สิได้เป็นฮักริมฝั่งโขง เคยฟังบ่เพลง ความลับ ความรัก เออ ฮักข้าม โอ้ย ริมฝั่งโขง ฮักข้ามโขง เออ ความรัก เออ รักริมฝั่งโขงหั้นนะ เชื่อมโยงฮักเฮาหนุ่มสาวหั้นเด้ หนังอ้ายเวียร์กับเอื้อยอเล็กซานดราแสดงนั่น ได้เบิ่งบ่ นั่นล่ะ เฮาก็เป็นจั่งซั้นเด้ <laughs> อือหือ ทุกคน หนูอยากเว้าเรื่องความฮักสอง อิหยังเกาะ สองฝั่งโขงต่ออยู่เดะ แต่กลิ่นมันคือมาแฮงเข้าแฮงเข้าแท้ หนูสิบ่ได้ย้ายบ่อนบ่ อดเอาอีกหน่อยหนึ่งก่อนเนาะ นี่ สวัสดีค่ะ หนูสิซ้อมไว้ก่อน สวัสดีค่ะคุณแม่ เพราะว่าเฮาลมภาษากลางเด้ สมมุติว่าหนูเป็นแฟนกับคนไทย สวัสดีค่ะคุณแม่ คุณแม่ทานข้าวหรือยังคะ มาค่ะ หนูสิซ้อมเว้าเลยเด้อ มาค่ะ เรามากินข้าวด้วยกันนะคะ ทานข้าว เรามาทานข้าวด้วยกันนะคะ โอ้โห <laughs> เขาเจ้ายิงปืนเอานก ตื่น ตื่น เห็นบ่ หนูบอกแล้ว หนึ่งวันพันเรื่อง แซ่บอร่อยทุกคน อ่ะ หนูก็จะได้ไปแล้วเด้อจ้า มื้อนี้หนูก็ได้ความมีมาต้อนพี่ต้อนน้อง ไม่สิ หนูสิเว้าภาษาไทย วันนี้หนูก็จะลาแล้วนะคะ วันนี้หนูก็ได้อัน ความหมี่มาต้อนพี่ต้อน <laughs> ความหมี่ไม่ใช่ วันนี้หนูก็ได้อัน เมนู คั่ว คนไทยว่าผัดเด้เนาะ เออ เอาใหม่เด้อ หนึ่ง สอง สาม วันนี้หนูก็จะไปแล้วนะคะ วันนี้หนูก็ได้ผัดหมี่มาต้อนพี่ต้อนน้อง ไม่ใช่สิ เอามาฝากพี่ฝากน้อง เออ ฝากติดตาม ฝากรับชมหนูแหน่เด้อ <laughs> เว้าไปนำ อายไปนำ ฝากติดตาม ฝากรับชมหนูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ วันหน้าหนูจะมาทำอะไร หนูจะมาทำอะไร หนูจะมากินอะไร ก็ฝากติดตามหนู ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้หนูหน่อยนะจ้า <laughs> วันนี้หนูไปก่อน บ๊ายบาย